ให้เขาจะตอนโต
แม่มาเปิดฝานี่ดิช่วยกันดิริว โอ้ยเก่าอะไรนะ
ยืนล้มๆยืนล้ม
ได้ไหมครับโอเค
น้ำหลวงปู่ส่งเนี่ยส่งอันนี้ผมตอนตี 4เลยหลวงปู่ ส่งให้ผมตอนตี 4เลยเหรอ
นี่เอาไม้นี่ค่ะ
หลวงปู่ตื่นแล้วเหรอ
โอ้ยตี 3
โอ้โห ผมก็ตกใจหลวงปู่
หรือว่าปูนเหรอไม่ได้ กังวล
ตี 3ตี 2ก็ตื่นแล้ว
กินมาดามหอมชื่นใจเลยครับ
อันนี้น่าจะเป็น ปูนรถเข็นไว้ไหนฮะ
นะ
รถเนี่ย
ไม่ใช่ไปไหนแหละ